ทางนู้นขอรับ ตรงนั้นแหละขอรับ ยัง ยังขอรับ
ไอ้จ้อย เอ็งมองอะไร
เสียงมาจากตรงนี้ขอรับ
นั่นแหละขอรับตรงนั้นแหละขอรับ นั่นแหละขอรับนั่นแหละขอรับ ตรงนั้นแหละขอรับตรงนั้นแหละขอรับ ตรงนั้นแหละขอรับ
รับนะพ่อเรืองพ่อฤทธิ์ คุณพี่
คุณหญิงกาลเกต ลงมาเดี๋ยวนี้ ยายไม่สั่งให้เบ่าไพร่มันเก็บให้ อ๋อเจ้าปีนเอง ถ้าผู้อื่นมาเห็นเข้าเขาจะคิดอย่างไร อ๋อเจ้าเป็นถึงคุณหญิงพระยาวิสูตรสาคร คุมเรือแพเชียวหนา เจ้าสองคน จำคำพ่อไว้นะ เหตุปีนต้นไม้ในครานี้ ห้ามบอกผู้ใด ยิ่งกับคุณย่าแล้วยิ่งห้ามปริปากว่าแม่ของเจ้าเนี่ยปีนต้นไม้เป็นลิงเป็นค่างเช่นนี้เข้าใจหรือไม่
ลูกแค่อยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานขอรับ
พ่อถามว่าเข้าใจหรือไม่
เข้าใจขอรับ
ความจริงข้าก็ไม่ได้อยากจะปีนหรอกเจ้าค่ะแค่ชวนลูกๆมารอรับคุณพี่ที่ท่าน้ำ เจ้าลิงสองคนนี่สิเจ้าคะเห็นมะม่วงก็เกิดอยากกินขึ้นมา ข้าเลยจำเป็นต้องปีนขึ้นไปเก็บเจ้าค่ะ
อ๋อเจ้ามีลูกถึงสี่คนแล้วนะ ยังละเล่นเป็นเด็ก